Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to my my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making.
สวัสดีครับวันนี้เรา มาเตะบอลกระชับมิตรประจำปีที่สนามรถไฟนะครับ ดูบรรยากาศนะครับมีสีขาวกับสีแดงเฮ้ยไม่ใช่สีขาวสีดำนะครับดูบรรยากาศ ก่อนแข่งกระชับมิตรนะครับหนึ่งปีมีครั้งปีนี้ปีหกสามครับ ย่างปีหกสี่ปีหน้าครับ พามาดูบรรยากาศแล้วเก็บบรรยากาศทีมงานนักเตะรถไฟนะครับ สนามที่โหดที่สุดในอุตรดิตถ์นะนี่ดูบรรยากาศนักเตะ อ่ะมาดูบรรยากาศเนี่ยลูกพี่ลงสนามครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงกว่าครับ ดูสภาพนักเตะครับ โอ้โหนี่พี่ตะวันเขาซื้อตัวมาเลยเหรอ โอ้โห อันนี้พี่ตะวันครับนี่ศูนย์หน้า นี่ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพก่อนครับก่อนที่จะ เตะกระชับมิตรโอ้ดูทีมเสื้อจะครบแล้วครับ เก็บภาพบรรยากาศโอ้ยคนนี้สนามเวลาพร้อมมาเลยอะ หายหน้าหายตาไปนานครับ
เขาเพิ่งมาเขาเพิ่งมา
เพิ่งมาครับนี่คือนี่สิงห์รถไฟนะครับ นี่เบอร์แปดนะครับ นี่พี่แอดมางานนี้โดยเฉพาะไม่ได้มาหลายงานมางานนี้ โอ้โหดูดูนักเตะของสีดำครับ สีดำเป็นสีขาวครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศ ปีนี้เป็นปีที่สองครับ เก็บภาพบรรยากาศนะ นี่ศูนย์หน้าที่น่ากลัวที่สุดคนนี้ นี่ นี่กองหลังครับ พัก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 ก็ขึ้นหน้าครับกองหลังที่โหดที่สุด ดูบรรยากาศนี่ เดี๋ยวเราเก็บภาพ ความทรงจำก่อนนะครับ นี่ มาเลยครับ นี่ อ้าวเก็บคลิปเก็บภาพโอ้ อ่ะเก็บภาพบรรยากาศครับ อ่ะเรียบร้อยครับถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อย อ่ามีป๋าเนี่ย
เอาอาจารย์ใส่สีดำเหรอ
อาจารย์เสื้อ เดี๋ยวสัมภาษณ์ วันนี้ซื้อกองหลังกันมาเยอะครับนี่
หน้าให้เขาไปก่อนเลย
เอ้
ผีไม่มา ถ้าขา
ช่วงนี้กำลังลงสนามนี่ผู้จัดการทีมครับโอ้โหวันนี้ไม่ลงเลยเหรอ วันนี้ฝ่ายประธาน จัดงานครับ พี่ต้น ตะหลิวทอง
ตีมันก็ให้ไง
วันนี้ใส่ออโต้แม็กมาครับ
เออตีมันก็ให้ไง
อ่ะดูบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศไว้หนึ่งปีมีครั้งครับอันนี้บอลเท่าไหร่เก้าคนใช่ไหม เอาบอลเก้าคนครับ มืดๆหน่อย เอาหมดเลยใช่ไหมครับ อ๋อหมดเลยโอ้หมดหมดเลยครับ เฮ้ย เราลงทุกคนครับ บอลประตูเล็กนี่ กระชับมิตรบรรยากาศ เฮ้ย ปีแล้วสีดำได้แชมป์ปีแล้วผมเล่นสีดำครับ ชนะสองศูนย์ อันนี้ลงทั้งหมดนะครับ ข้างละสิบเอ็ด เน้นสนุกสนานครับ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน นี่ วันนี้ป๋าสองสีสีขาวกับสีชมพู นี่เดาะบอลได้นานที่สุดครับ นี่นี่ปีกจรวดครับมาจากน่าน อ่ะเก็บภาพสั้นๆไว้สักห้านาที เออสักห้านาทีครับ เอออันนี้สั่งตรงมาจากต่างประเทศนะครับนี่สิงห์รถไฟครับไม่ธรรมดา อ่านี้พี่แอดครับ เวลาแข่งมาครับเวลาซ้อมไม่เคยมานะครับ
มากินโดยเฉพาะ
เออ มากินเบียร์โดยเฉพาะครับอันนี้เจ้าบ่าวเพิ่งสดๆร้อนมีแรงก็ไม่รู้นะครับ
ร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเย็นแล้วอ่ะ
เออ อ้าวเลิกครับ แข่งไม่มีเวลาจำกัดเหนื่อยเลิก เออทุกครั้งก็เล่นกันนะครับ ถ่ายสักดูสักห้านาทีเอาพี่ตะวันเหนียวๆให้พี่ตะวันนะ วันนี้ประตูใหญ่ทุกครั้งเล่นประตูเล็ก ฮือ เอาดูฟูครับ ฮือ สนุกสนานนะครับเราก็ให้ดูภาพบรรยากาศ เกมก็ไม่มีอะไรมากครับก็เตะกันกระชับมิตร เก็บภาพสักห้านาทีนะครับ เผื่อย้อนหลังมาดูหนึ่งปีมาดูครั้งนึงครับเก็บภาพ บอลก็ทุกครั้งประตูเล็กครับก็เล่นกันหนุกหนานครับ นี่มีโคมีข้อด้วยฮะนี่ อาจารย์บี้ครับนี่ครับ เอ้ย เฮ้ยไปแล้วครับวันนี้ศูนย์หน้าตัวเก่งครับเบนซ์ขาอ่อนไงไงไม่รู้ครับช่วงนี้เฮ้ย เออรู้สึกขาจะอ่อนหน่อยวันนี้ เอ้ ไปแล้วครับพี่อ๋อนี่ศูนย์หน้าครับค่าตัวแพง โอ้ครับอยู่ที่ฟูครับ เอาสักห้านาที สักนาทีได้ได้ยิงลูกนี้ผมก็จะไม่ถ่ายแล้วครับ ฟูจะได้ยิงไหมครับโอ้ย ไปนู่นแล้วครับ โอ้โหเนี่ยศูนย์หน้าครับศูนย์หน้านี่ศูนย์หน้า ตัวจังหวัดเลยครับ บอลอาวุโสครับโอ้โห โอ้เบนได้แล้วครับ โอ้โห <laughs> ศูนย์หน้าเราพักก่อนครับเจ็บเข่า โอ้ลงนิดเดียวครับศูนย์หน้า อ่ะดูอีกสักนิดนะครับ สักอีกนาที จริงจังบอลตรงนี้ครับ มาหาฟูครับศูนย์หน้าฟูครับ เอาบุกอีกรอบครับ อาจารย์ทำเกมหน่อยโอ้โหโดนโฉบหนีครับโอ้โห ดูบรรยากาศ เออ พิตบาลสุดยอด อ่ะ ยิงสักลูกผมจะปิดแล้วเนี่ย ยิงสักลูกอ่ะพี่อ๋อได้บอลครับน่าจะได้ยิงลูกนี้ครับ ไม่ได้ยังยังยัง เออโอเคครับอ้าว ช่วงนี้สีขาวเละครับวันนี้ <laughs> โอ้โห ไม่เป็นไรครับไปซับเม็ด เฮ้ย โดนยิงไปครับห้าศูนย์ครับ ไม่เป็นไรครับมิตรภาพหนึ่งปีมีครั้ง ก็ผู้เล่นก็ผสมกันไปครับดีบ้างเก่งบ้าง มันก็เป็นปกติของบอลนะครับ เอ้ยวันนี้กองหลังวางแผนกันไงเนี่ย โอ้โห ได้ประตูซื้อมาใหม่แย่เลย เออประตูนี่แมตช์จริงมาครับแมตช์ซ้อมไม่ค่อยมาโอ้โหเป็นเทคนิคของเสื้อดำป่ะเนี่ย โอ้ โห สองลูกแรกโดนยิงไกลนะสองลูกแรกเนี่ย ยิงดีด้วยครับมุมเลย เล่นเสร็จก็เก็บประตูสนงสนามครับให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็กินเลี้ยงกันสบายสบายครับ บอลจบไปละ นี่เก็บสนามนะครับ นี่ก็ไปนั่งกินตรงโน้นนะครับ เอาให้ดูดูผู้เล่นเดี๋ยวสัมภาษณ์ผู้เล่นนะครับ อ้าว โอ้กองหลังไม่กดดันเลยอะ สบายเลยโหศูนย์หน้าบอกว่าเล่นง่ายมากวันนี้บอกหลังไม่กดดันเลย
จะคาตรงนั้นไง
เออคือ มีพื้นที่ผมพี่แอดยิงลูกสองสวยครับมุมเลย อาจารย์ไม่เหนื่อยแล้วครับโอ้โห บอลไม่เป็นไรครับไว้เจอกันอีกปีหน้า
ต้องยิง
โอ้ประตูใหม่ครับวันนี้โดนยิงไปหลายลูกครับ โอ้ โหพี่ตะวันนี่วางแผนยังไงครับโอ้โหหลังยังไงเนี่ยพลาดเนี่ย โอ้โหตายละตายละ
ส่งให้หมงให้หมงอะ
เฮ้ย
ส่งให้หมง
มองอะไรมันโอ้โห มองแล้วเสียวต่อยหน้าผมชิบหายเลย
อ๋อไอไอไอนุกเหรอแต่ไหน
อเดฟวันนั้นจะโดนเยอะ
อ่ะ
ไปขนาดนี้ยังไม่พอเหรอ มาเต็มเลยอะ
ดูภาพบรรยากาศ อันนี้ผู้จัดการทีมไม่ลงครับวางแผนอย่างเดียว
อะไรป๋า
ดูเมนูครับกับข้าวมีไก่มี
มานะหมูมา
ลาบครับ
มานั่งด้วยกันเร็ว
นี่ โอ้โหเป็นไงครับกองหลังวันนี้เป็นไงบ้างครับวางแผน หัวเราะอย่างเดียวเลยโอ้โห โดนยิงลูกสวยให้พี่แอดยิงได้ไงวะเนี่ย
นี่ยังจะถามอีกเหรอ
โอ้ น่าทำมาได้ครับวันนี้ บอกหลังเปลี่ยนหลายระบบเดินหน้ามาหลังหลังมาหน้าหลายระบบมากวันนี้ครับ ไม่เป็นไรครับหนุกหนาน โอ้โห เราว่าได้สุดหน้า วี ไอ พี มาแล้วเนี่ย เออ ดูบรรยากาศครับ นี่กองหลังไม่เหนื่อยครับคนนี้กองบอกกองหลังไม่เหนื่อยไม่กดดันเลย โอ้ต้องย้ายต้องดึงศูนย์หน้ามาใหม่เนี่ยศูนย์หน้าไม่กดดันเลย ฟูไม่ยิงเลยฟูก็เลี้ยงไปจังเลยคนเดียวอะ ไม่รู้เลี้ยงไปไหนเนี่ย อ่า ดูบรรยากาศครับ ทำคลิปสั้นๆ อ่ะนี่ดูป้ายครับ ฟุตบอลประเพณีสิงห์รถไฟครับนะครับ ปีหกสาม ดูบรรยากาศ เก็บภาพสั้นๆนะครับ อ่า ถ่ายด้วย เสื้อสวยครับ สีดำสีขาว ตบยุงนะครับ กองหลัง นี่ของรางวัลนะหมูแจกนะครับที่รองรองเท้า นี่ เดี๋ยวป๋าดึกๆป๋าจะแจกรองเท้านะครับ ดูบรรยากาศครับ กินข้าว เก็บภาพบรรยากาศสั้นๆ
ครับ
ถึงบอกหน่อบอกนอนอยู่ชั้นห้า
ไม่เป็นโควิดพี่
ฉันว่าชั้นห้าไปเด้เหรอ นู่นเลย
ไม่ว่ามึงเป็นโควิดว่ามึงจะเป็น มันหาที่ปิดปาก
อ่ะตอนรับหลวงพี่ครับวันนี้มาช้าไม่ทันลงเกม โอ้ตาหวานแล้วไม่แล้วครับ เอาดูกล้องพี่ดูกล้องพี่ อ่า นี่ฝากสนับสนุนครับ วันนี้เบียร์ห้าลัง
นั่งก่อน
เออได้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 
ส่งไลน์กลุ่มเลยส่งไลน์กลุ่มเลยไอ้ไลน์พี่ต้นเลย
อ่าพี่แก้วครับตาหวานนะครับ
มาแชร์
อ้าวเดี๋ยวปิดก่อนนะ
<laughs>
อ่าดูบรรยากาศนะครับ นี่ซุปเปอร์บิ๊กตามมาทีหลังครับ ก็ช่วงนี้ก็ฉลองกัน ใช้เวลาตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วครับบรรยากาศก็ยัง สนุกสนานนะครับคลึกครื้นกันดูบรรยากาศ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ กับฟุตบอลประเพณีสิงห์รถไฟคัพครั้งที่สองครับปีหกสาม จัดมาสองรอบนี่อาจารย์ครับวันนี้กองหลังแน่นมาก เออศูนย์หน้าทำอะไรไม่ได้เลยครับ นี่ป๋าป๋า ดูบรรยากาศครับก่อนจะจบคลิปนี้ครับ อ่ะวันนี้เราก็จะจบคลิปพี่ตะวัน กล่าวอะไรปิดคลิปไหมครับเดี๋ยวเมียโทรมาแล้ว
อ๋อยังยังเมียยังไม่โทร
อ๋อแล้วมาอะไรเนี่ย
นู่นนู่นเพื่อนผมว่ามันจะคอย
แล้วมาอะไรเนี่ย
เอาวัน ก็กล่าวปิดคลิปก็วันนี้ก็มีเพื่อนๆน้องๆมา
รู้สึกไงครับ
มามาเล่นบอลกัน
อืม
เล่นสามัคคีกันทั้งสองทีมครับแพ้ชนะไม่เป็นไรเราถือว่าเราเป็นพี่น้องกัน
อ่า ครับ
ฉลองกันตาม อัธยาศัย
อ่า
รัก พี่น้องทุกคนเป็น ก็ทีมงานของสิงห์รถไฟครับ
อ่า
ครั้งน่าจะเป็นครั้งครั้งที่สองหรือที่สามครั้งที่สองครับเนาะ
ครั้งที่สองครับ อืม
เออก็ขอให้ พี่น้องสิงห์รถไฟ
โอ้โห
ขอให้พี่น้องสิงห์รถไฟ
โอ้กำลังกล่าวปิดคลิปอยู่เนี่ย
มีมีความสุข Happy Birthday วัน
พูดเป็นงานเป็นการนะเนี่ย
วันคริสต์มาสแล้วก็ birthday
โอ้โห
birthday ปีใหม่ด้วย ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับขอบคุณครับ
เออโอเคโอ้โหอันธพาลอันธพาลคอเมืองที่หายเลยโอ้สาพี่ตะวันกล่าวปิดงานอย่างเดียว ก็โอเคครับบรรยากาศกล่าวปิดมันอันธพาล ก็โอเคครับจบคลิปนี้โอ้สาพี่ตะวันพูดคุยเป็นงานเป็นการมากครับโอเคครับสำหรับคลิปนะครับสวัสดีครับ กับประเพณีแข่ง ฟุตบอลรถไฟครับเราก็เก็บภาพ ฮาๆขำๆไปครับ ก็สวัสดีครับ ปีหน้าเจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่นะปี
โอเคพี่ตะวัน
หกสี่
โอ้พอดีโดนผจญนิดนึงครับ
โอ้โห
โอเคครับ
หลุดไปยิงไม่เข้าส่งให้
โอเคครับสวัสดีครับ
หมูไม่ยอมหมู
เอาเฮหน่อยครับเอ้โอเคครับเออ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the